สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทั้งช่อง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ จำหน่ายแทรกเตอร์มือสองนะคะ มารีวิวการจัดส่งแทรกเตอร์คันนี้เลยค่ะ แทรกเตอร์ยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม พี นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ดันดินหน้านะคะ และโรตารี่นะคะ ตัวนี้นะคะจัดส่งไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ขอขอบคุณคุณพี่วรวุฒิมากนะคะ โอนเงินมาจบกลางอากาศนะคะ ตัวนี้นะคะสั่งซื้อทางออนไลน์นะคะ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแทรกเตอร์มือสองไว้ไปใช้งานนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยๆพร้อมใช้งานเลยค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ จะส่งไปจังหวัดเชียงใหม่นะคะคันนี้ สวยๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะคะ สอบถามได้นะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ